สวัสดีค่ะ สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยทักษิณยินดีต้อนรับผู้เรียนทุกท่านค่ะ ฐานข้อมูลที่ 3 ที่จะแนะนำให้ผู้เรียนรู้จักในหลักสูตรพัฒนานิสิตนอกชั้นเรียน ได้แก่ฐานข้อมูลที่มีชื่อว่า Gale eBooks ข้อแนะนำในการเข้าใช้ฐานข้อมูล กรุณาใช้งานฐานข้อมูลจากภายในเครือข่ายมหาวิทยาลัย หรือหากผู้เรียนมีความจำเป็นต้องใช้งานฐานข้อมูลจากภายนอกเครือข่ายมหาวิทยาลัย กรุณาติดตั้งระบบ VPN ผู้เรียนสามารถศึกษาวิธีการติดตั้งและวิธีการใช้งาน VPN ได้จากเว็บไซต์สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยทักษิณ และสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม ICT 2 ควรจะติดตั้งระบบ VPN เพื่อให้สามารถใช้งานฐานข้อมูลจากภายนอกเครือข่ายมหาวิทยาลัย ในการทำแบบทดสอบ เพื่อเก็บคะแนนในกิจกรรม ICT 2 นะคะ วิธีการเข้าใช้งานฐานข้อมูล Gale eBook เข้าเว็บไซต์สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยทักษิณ www.lib.tsu.ac.th มองหาเมนูที่ชื่อว่า Search and Find และไล่เรียงลงมาจนเจอเมนูที่ชื่อว่า Online Database ดังภาพ จากนั้นผู้เรียนไล่เรียงหาหัวข้อ eBook จะเจอเมนูฐานข้อมูล Gale eBook ภายใต้หัวข้อนี้ค่ะ Gale eBook เป็นฐานข้อมูลหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถใช้งานได้ไม่จำกัดจำนวนผู้ใช้ มีความสามารถในการอ่านออกเสียงให้ฟัง สามารถดาวน์โหลดไฟล์เสียงในรูปแบบ MP3 ได้ มีระบบแปลเป็นภาษาต่างๆ รวมถึงภาษาไทย สามารถทำไฮไลท์หรือเพิ่มโน้ตลงในเนื้อหา สามารถใช้งานบรรณานุกรมอัตโนมัติ และนำไปใช้กับ EndNote ได้ สามารถเชื่อมต่อบัญชี Google Drive และ Microsoft OneDrive ได้ กรณีผู้เรียนอยู่นอกเครือข่ายมหาวิทยาลัย นอกจากวิธีการติดตั้งระบบ VPN ผู้เรียนสามารถเข้าใช้งานฐานข้อมูลได้ด้วยอีเมลของมหาวิทยาลัยนะคะ วิธีการเข้าใช้งานฐานข้อมูล เริ่มต้นด้วยการคลิกเลือกเมนู Go to Online Database ดังภาพ หน้าจอแรกของฐานข้อมูล Gale eBook จะแสดงรายชื่อ eBook ทั้งหมดในหมายเลข 1 หมายเลข 2 แสดงรายชื่อ eBook ที่สำนักหอสมุดจัดซื้อ โดยผ่านการพิจารณาของคณาจารย์มหาวิทยาลัยทักษิณ และในหมายเลข 3 จะแสดงหมวดหมู่ eBook ของสาขาวิชาต่างๆ ผู้เรียนสามารถเลือกศึกษาตามความสนใจได้เลยค่ะ วิธีการใช้ฐานข้อมูลแบ่งเป็น 2 รูปแบบใหญ่ๆ เช่นเดียวกับฐานข้อมูล ProQuest Dissertation and Thesis Global ค่ะ ซึ่งมีทั้ง Basic Search และ Advanced Search ขั้นตอนถัดมา เมื่อได้ผลการสืบค้นมาแล้ว เราก็จะมาจัดการผลการสืบค้นกันค่ะ Basic Search หรือการสืบค้นขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนสามารถพิมพ์คำหรือวลีที่ต้องการสืบค้นลงในช่องหมายเลข 1 จากนั้นคลิกปุ่ม Search หรือกดปุ่ม Enter ก็ได้ค่ะ ส่วน Advanced Search การสืบค้นขั้นสูง คลิกตามรูปมือที่ปรากฏดังภาพค่ะ ขั้นตอนการสืบค้น Advanced Search Advanced Search สามารถระบุขอบเขตการสืบค้นได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น โดยพิมพ์คำหรือวลีที่ต้องการสืบค้นในช่องหมายเลข 1 ขั้นตอนที่ 2 ระบุเขตข้อมูลในการสืบค้น เช่น ให้ค้นจากชื่อเรื่อง ให้ค้นจากคีย์เวิร์ด ขั้นตอนที่ 3 ระบุคำเชื่อมเพื่อสร้างเงื่อนไขในการสืบค้น ซึ่งได้แก่ตรรกะบูลีน ใช้ and or หรือ not หลังจากที่ผู้เรียนใส่คำค้นเรียบร้อยแล้ว สามารถคลิกปุ่ม Search ได้เลยค่ะ หากผู้เรียนจะศึกษาวิธีการใช้งานตรรกะบูลีน กรุณาศึกษาที่สื่อการสอนฐานข้อมูล ProQuest Dissertation and Thesis Global ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราทำการสืบค้นด้วยวิธีการใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นวิธี Basic Search Advanced Search หรือจะใช้เทคนิคตรรกะบูลีนเป็นตัวช่วยในการสืบค้น เราก็จะได้ผลการสืบค้นมาจำนวนหนึ่งนะคะ สไลด์ถัดไป เราจะมาดูวิธีการจัดการผลการสืบค้นกันค่ะ หากผลการสืบค้นมีปริมาณมากเกินไป ผู้เรียนสามารถกรองผลการสืบค้นให้แคบลง และตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้น ในส่วนของหมายเลข 1 หมายเลข 2 ผู้เรียนสามารถจัดเรียงผลการสืบค้น ตามระดับความเกี่ยวข้อง ตามชื่อเรื่อง หรือตามปีพิมพ์เก่าใหม่ได้ค่ะ และเมื่อได้เรื่องที่เราสนใจจะศึกษาแล้ว คลิกเพื่อแสดงเอกสารในส่วนของหมายเลข 3 ค่ะ เมื่อผู้เรียนสามารถเลือกเรื่องที่สนใจได้แล้ว ฐานข้อมูล Gale eBook มีเมนูที่ช่วยในการอ่าน eBook ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นดังนี้ค่ะ เมื่อต้องการอ่านหนังสือในลักษณะของไฟล์ PDF ผู้เรียนสามารถคลิกได้ในส่วนของหมายเลข 1 หมายเลข 2 แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์เล่มนี้ หมายเลข 3 ผู้เรียนสามารถเลือกอ่านเนื้อหาที่สนใจได้จากเมนูสารบัญ 4 แสดงดัชนีของหนังสือ 5 แสดงสารบัญรูปภาพ 6 แสดงรายการอ้างอิง 7 แสดง URL ของหน้าเนื้อหาที่กำลังใช้งาน และส่วนสุดท้าย เราสามารถดูรายการที่ทำไฮไลท์และบันทึกได้ในส่วนของหมายเลข 8 ตามตัวอย่างในภาพนะคะ เมื่อผู้เรียนเลือกส่วนเนื้อหาที่สนใจจะศึกษาได้แล้ว ฐานข้อมูล Gale eBook มีเมนูเพิ่มเติมช่วยในการอ่าน eBook ดังภาพ ผู้เรียนสามารถศึกษาฐานข้อมูลอื่น ๆ ได้ในคลิปถัดไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ